เดิมทีวันนี้เนี่ย ไม่ได้มีความคิดจะคุยเรื่องคดีคุณแตงโมนะครับ เดิมทีจะเล่าเรื่องความทุกข์ของคนไทยกับปัญหาหนี้สินครัวเรือน ซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในขณะนี้กระตุ้นเศรษฐกิจเท่าไหร่ก็ไม่ฟื้นกำลังซื้อไม่มีและลุกลามจนกระทั่งกลายเป็นปัญหา ทั้งประเทศในขณะนี้ แต่เมื่อปรากฏว่ามีคำพิพากษาศาล นนทบุรีกรณีคดีคุณแตงโมผมก็เรียนให้ทราบว่าก็จำเป็นต้องมาเล่าเรื่องนี้มาประกอบด้วย เรียนให้ทราบว่าเมื่อสักครู่นั้นคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ ได้พูดถึง วิถีทางของการเดินหน้าประเทศไทยนั้นเนี่ย พวกเราคงจะคิดคล้ายๆกันใช่ไหมครับว่าประเทศไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมครับ ต้องเปลี่ยนไหมครับคิดว่าต้องเปลี่ยนไหมครับ และเราควรจะอยู่อย่างที่เราอยู่วันนี้ไหมครับ แปลว่า ต้องสามัคคีกันใช่ไหมครับในภาคประชาชนทุกภาคส่วน หนึ่งในกระบวนการที่เราคิดว่าต้องเปลี่ยนแปลงก็คือกระบวนการยุติธรรมนี่แหละครับ เพราะกระบวนการยุติธรรมนำมาสู่ความรู้สึกของประชาชนในความเหลื่อมล้ำที่ประชาชนไม่เท่ากัน คนมีเงินมีอำนาจ แม้ศาลตัดสินจำคุก แม้ได้รับพระราชทานอภัยโทษก็ยังหนีคุกได้เราก็เห็นใช่ไหมครับ และยังมีอีกคดีจำนวนมากที่มีมหาเศรษฐี ที่ทำการกระทำความผิดทางอาญาและไม่ต้องรับโทษเพราะมีคนคอยวิ่งเต้นให้จริงไหมครับ วันนี้เราจึงต้องคิดเรื่องกระบวนการยุติธรรม ครั้งสุดท้ายที่มีประชาชนมากที่สุดในการชุมนุมคือการชุมนุมกปปสใช่ไหมครับ ใหญ่ที่สุดมากที่สุดในประเทศไทยหนึ่งในนั้นผมจำได้แม่นเลยว่าเขาเรียกร้องการปฏิรูปตำรวจใช่ไหมครับ แล้วผ่านมากี่ปีจนถึงวันนี้เป็น11ปีแล้วนะครับ เรามีการปฏิรูปตำรวจแล้วหรือยังครับ เรามาเริ่มต้นเรื่องนี้กันนะครับเรื่องคดีแตงโม ภาพถัดไปครับ ผมจะเกริ่นในช่วงนี้แบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงที่1เรื่องคดีแตงโมและช่วงหลังเรื่องหนี้สินคนไทย เรียนให้ทราบว่านี่คือคำพิพากษาศาลนนทบุรีเมื่อวันที่23พฤษภาคม2568เดิมทีผมนึกว่าต้องรอเป็น10วันหรือ1เดือนที่จะได้คำพิพากษาฉบับเต็ม แต่ในที่สุดเมื่อวานนี้ ผมก็ได้รับการส่งสำเนา PDF เป็นเอกสารคำพิพากษาฉบับเต็มเรียบร้อยแล้วครับ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคดีนี้ว่ามันเป็นบทพิสูจน์อะไรบ้างที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าทุกท่านเห็นก็จะเห็นได้ว่าพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี เป็นโจทก์ร่วมคือนางพนิดาศิระยุทธโยธินเป็นโจทก์ร่วม และก็จำเลย3คนคุณแซนคุณจ๊อบคุณกระติก คุณพีม4คนเป็นจำเลย ทุกท่านลองอ่านข้อหานะครับความผิดต่อชีวิต ประมาทความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมและความผิดต่อพระราชบัญญัติ การเดินเรือในน่านน้ำไทย นี่คือกฎหมายนะครับ ทีนี้ ความผิด ที่เขาเป็นโจทก์ฟ้องนั้น มันมีเรื่องอะไรบ้างตามผมมาครับ 1 มาตรา 137 ตามประมวลกฎหมายอาญาผู้ใดแจ้งข้อความเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานจำคุก มาตรา 172 ผู้ใดแจ้งข้อความเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวน ต้องระวางโทษจำคุกมาตรา 184 ผู้ใดช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงก็จำคุก ไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตราถัดไปครับและมีข้อหา 184 ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดผู้นั้นใช้ให้กระทำความผิดมีความผิดด้วยเสมือนเป็นตัวการมาตรา 91 ว่าด้วยเรื่องของการกระทำความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ศาลลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษจำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกินกำหนดดังปรากฏวงเล็บ1 2 3เป็นต้น หน้าถัดไปครับ และมาตราสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาที่ถือว่ารุนแรงที่สุดก็คือมาตรา 291 ผู้ใดกระทำโดยประมาท ขีดเส้นใต้ต้องประมาท และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท ข้อหามาตรา 291 ที่ผมพูดมาสักครู่ก่อนหน้านี้ ศาลท่านยกฟ้อง จำเลย3คนจาก4คน และลงโทษในมาตราเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยพ.ศ. 2456 เรื่องห้ามมิให้ผู้ใดเททิ้งหรือทำด้วยประการใดๆในการนำสิ่งใดๆลงแม่น้ำลำคลองบึงอ่างเก็บน้ำมีความผิดจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คุณจ๊อบโดนข้อหานี้คนเดียวครับ เข็ดไหมล่ะครับ หลายคนได้สอบถามมาผมบอกว่าเอ๊ะทำไมกระบวนการนี้มันลงโทษแค่นี้ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้หลายคนถึงขนาดวิพากษ์วิจารณ์ศาลผมบอกว่าทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ตาม หลักวิชาการ แต่เราลืมไปหรือเปล่าหลายคนบอกว่าผมต้องรับผิดชอบอะไรผมจะรับผิดชอบอะไรผมไม่ได้เป็นทนายความในคดีนี้และไม่ได้เป็นโจทก์คดีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ถ้าอยากถามความรับผิดชอบต้องถามคนในคดีนี้ใช่ไหมครับ คนในคดีนี้อัยการก็คือ เป็นโจทก์ และคุณแม่ก็ใช้ทนายคนหนึ่ง เป็นโจทก์ ต้องรับผิดชอบไหมครับ เรามาดูกันครับสาระสำคัญของคดีนี้หน้าถัดไปครับ ข้อ 1 ประมาท พจนานุกรมระบุในแง่ของข้อกฎหมายว่าคือการกระทำที่มิใช่โดยเจตนา แต่ปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการและผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอ 2. ความเลินเล่อการขาดความระมัดระวัง นี่คือประมาท ซึ่งพวกผมไม่เห็นด้วยกับกระบวนการในการกลัดกระดุมเม็ดแรกในการดำเนินคดีนี้ว่าเป็นข้อหาประมาท ภาพถัดไปครับ โจทย์ผมเอาคำพิพากษามานะครับฉบับเต็มในหน้าที่ 9 ผมก็อยากรู้ว่าโจทย์ฟ้องว่าอะไร ก็คืออัยการและรวมถึงคุณแม่ซึ่งใช้ทนายความเป็นโจทย์ร่วม ฟ้องว่า คนบนเรือ ดื่มเหล้าสุรา และปล่อยให้ผู้ตาย คือคุณแตงโมซึ่งไม่ได้สวมใส่ชูชีพและอยู่ในสภาวะมึนเมาจากการเสพสุราแอลกอฮอล์หรือของเมาอย่างอื่น เดินไปยังบริเวณท้ายเรือวงเล็บกาบเรือ อันเป็นจุดอันตรายไม่มีราวหรือแผงกั้นบุคคล มิให้พลัดตกลงไปเพื่อทำกิจส่วนตัว โดยจำเลยที่1ในตอนนั้นก็คือคุณปอ ถึงที่3มิได้แจ้งขออภัยนะครับจำเลยในคดีนี้ก็คือคุณแซนไล่มาเรื่อยนะครับมิได้แจ้งให้ชะลอหรือหยุดเรือ หรือดูแลจัดให้ผู้ตายขึ้นฝั่ง ทำให้ผู้ตายเสียการทรงตัวและพลัดตกจากเรือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยจำเลยที่1ถึงที่3มิได้แจ้งให้คนขับเรือหยุดเรือ บอกจุดตกเรือหรือโยนอุปกรณ์ช่วยเหลือแก่ผู้ตาย เพื่อจะช่วยเหลือผู้ตายหรือหยุดเรือได้ทันท่วงทีจนร่างกายผู้ตายโดนใบจักเรือใบพัดเรือเป็นเหตุทำให้บาดเจ็บ เป็นอันตรายแก่กายด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังซึ่งจำเลยที่1ก็คือคุณแซน คุณกระติกคุณจ๊อบถึง1ที่3นายตนุพัฒน์คือปอและนายไพบูลย์ต่างกระทำการอันเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำโดยประมาทด้วยกันดังกล่าว ทำให้ผู้ตายจมน้ำขาดอากาศหายใจและเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเมื่อวันที่24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลากลางคืนหลังเที่ยงถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 โจทก์ฟ้องแบบนี้ครับ มันถึงออกมาเป็นแบบนี้ไงครับ โจทก์ทั้งแม่ทั้งอัยการฟ้องว่าน้องแตงโมเมาไปที่ท้ายเรือ ไปทำกิจ ยอมรับเองครับ และเขียนด้วยว่าตกเรือโดนใบพัดเรือ ก็แปลว่าฝ่ายโจทก์เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ เห็นด้วยว่าโดนใบพัดเรือ เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ จำเลย จะไปโต้แย้งไหมครับ ก็แปลว่าเห็นพ้องกันถึงเรื่องสาเหตุการตายของคุณแตงโมจริงไหมครับ มันก็ต้องจบข้อเดียวก็คือว่าแล้วสุดท้าย ประมาท เอาผิดได้หรือไม่ ในฐานะที่คนเดินไปตกเอง เพราะกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดใช่ไหมครับ นี่คือเหตุผลใช่หรือไม่ถึงมีการตัดพยานหลายปากออกไปเพราะเห็นต่างจากเรื่องบาดแผลจากเรื่องใบพัดเรือที่ไม่เกิดขึ้นได้ คดีมันก็ต้องจบแบบนี้แหละครับ และจะหาถามความรับผิดชอบจากผมได้อย่างไรมันต้องกลับไปถามคนที่ไปฟ้องว่าตั้งข้อหานี้ได้อย่างไรจริงไหมครับ ภาพถัดไปครับ แต่ในที่สุดคุณแม่มาฟ้องอะไรเราก็อยากเห็น จำเลยทั้ง4ให้การปฏิเสธ คำพิพากษาหน้า15ระบุว่าระหว่างพิจารณานางพนิดาศิระยุทธโยธินหรือคุณแม่แตงโม ซึ่งเป็นผู้ตายยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์เฉพาะความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษข้อหาหนักสุดศาลอนุญาต ถามว่ามายื่นเพื่ออะไรครับ และโจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอบังคับจำเลยทั้ง4ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าขาดไร้อุปการะเป็นเงิน179ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา5% ต่อปีนับตั้งแต่วันที่จำเลยทั้ง4กระทำความผิดไปจนกว่าจะสำเร็จ ก็คือต้องการแค่ และผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ถ้าคุณจะเอาข้อหาประมาทและคุณตัดทิ้ง สิ่งที่เราตั้งคำถาม โจทก์จำเลยเห็นพ้องต้องกันว่าแตงโมโดนใบพัดเรือเสียชีวิตตาย ตกน้ำ ภาพถัดไปครับ ศาลตัดสิน นี่คือในหน้าที่44นะครับ ศาลเขียนว่าเห็นว่า ตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช 2456 มาตรา 3 ให้ความหมายเรือสำราญและกีฬาหมายความว่า เรือที่ใช้สำหรับการหาความสำราญหรือเรือที่ใช้เพื่อการเล่นกีฬาโดยเฉพาะ นายเรือหมายความว่าผู้ควบคุมเรือ คนประจำเรือหมายความว่าคนที่มีหน้าที่ประจำการทำการประจำอยู่ในเรือคนโดยสารหมายความว่าคนที่อยู่ในเรือเว้นแต่วงเล็บหนึ่งคนประจำเรือหรือผู้อื่นที่รับจ้างทำงานในเรือนั้นซึ่งพระราชบัญญัติดังกล่าวฉบับนี้ไม่มีบทบัญญัติให้ผู้โดยสารต้องกระทำการหรือห้ามไม่ให้กระทำการดังกล่าวแต่เป็นหน้าที่ของนายเรือและบุคคลประจำเรือที่ต้องปฏิบัติตามและเรือลำเกิดเหตุจัดเป็นเรือสำราญกฎหมายมิได้ห้ามผู้โดยสารดื่มเครื่องดื่ม หน้าถัดไปครับ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์คงห้ามเฉพาะผู้ควบคุมเรือ เท่านั้น ดังนั้นเมื่อจำเลยที่1ถึงจำเลยที่3เป็นเพียงผู้โดยสารไม่มีหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมายที่จะต้องกระทำการหรือละเว้นการทำการดังกล่าวจำเลยที่1ถึงที่3จึงไม่มีความผิดครับ เมื่อคดีอาญาโจทก์และโจทก์ร่วม อันนี้สำคัญนะครับ โจทก์และโจทก์ร่วมคืออัยการและทนายของแม่ ร่วมมีหน้าที่นำสืบพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยที่1ถึงที่3ประมาทด้วยการกระทำการหรืองดเว้นการที่จะต้องทำเพื่อผลป้องกันผลนั้นประการใด แต่ฟังให้ดีนะครับโจทก์และโจทก์ร่วมไม่มีพยานหลักฐานมานำสืบ ไม่มีพยานหลักฐานมานำสืบให้เห็นว่าจำเลยที่1ถึงที่3ประมาทดังที่วินิจฉัยโดยลำดับแล้ว จำเลยที่1ถึงที่3จึงไม่มีความผิด ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่1ถึงที่3ละเมิดต่อผู้ตายกรณีไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยคดีในส่วนแพ่งอีกต่อไปเพราะไม่ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผลงานนี้ เป็นผลงานของใครครับ สิ่งที่เราสงสัยมาตั้งแต่การตั้งต้นคดีว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐละเว้นการปฏิบัติหน้าที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยใครหรือไม่จึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นใครก็ตามที่มาถามความรับผิดชอบจากผมก็ต้องถามว่าใครเป็นทนายคดีนี้ใครเป็นอัยการคดีนี้และ เมื่อคุณฟ้องแล้วถูกยกฟ้องถามว่าต้องเป็นผลงานของพวกผมหรือเป็นผลงานของพวกทนายและอัยการในคดีนี้ครับและตำรวจด้วย ใช่ไหมครับ เราต่างหากที่พยายามตั้งคำถามว่าแล้วใครบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ทำให้มาเป็นคดีประมาทแบบนี้ และเมื่อเห็นพ้องเช่นนี้ก็ไม่มีใครพิสูจน์บาดแผลใช่ไหมครับเพราะเห็นพ้องต้องกันหมดว่าเกิดจากใบพัดเรือ เมื่อเห็นพ้องต้องกันว่าตกน้ำ ใส่ชุดแบบนี้ไม่มีคำถามซักค้านอย่างอื่นว่าผิดปกติมันก็ต้องเป็นเรื่องของคู่ความต่อสู้ในชั้นศาลศาลท่านตัดสินอย่างอื่นไม่ได้ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ด่าว่าผู้พิพากษาแต่เราต้องเข้าใจว่าผู้พิพากษาท่านทำตามการต่อสู้ของโจทก์และจำเลย ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือแสวงหาว่าฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วม บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมสมรู้ร่วมคิดทำให้คดีอ่อนหรือไม่จริงไหมครับ ยิ่งถ้าคดีอ่อนหรือมีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมและเป็นเหตุทำให้ยกฟ้องก็ยิ่งยืนยันว่าคำพิพากษานี้สิ่งที่เราเดินมาถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ ภาพถัดไปครับ นี่คือสิ่งที่ไม่อยู่ในคำพิพากษาแน่นอน เพราะเป็นการทดลองโดยมนุษย์จริงไม่ได้ใช้หมูโยนไปแล้วเชือกดึง เป็นมนุษย์จริงๆทั้งที่ใส่ชูชีพและไม่ใส่ชูชีพตกทั้งด้านข้างทั้งด้านหลังทั้งด้านข้างในทุกรูปแบบและไม่มีใครโดนใบพัดเรือแม้แต่คนเดียวครับ และนี่คือความจริงและความจริงต้องมี เรากำลังพิสูจน์ในเรื่องนี้ ในสิ่งที่ไม่ปรากฏในคำพิพากษาพิพากษาให้เห็นถึงความผิดปกติในสิ่งเหล่านี้เราว่าศาลท่านไม่ได้เพราะท่านพิพากษาตามความยินยอมการต่อสู้ระหว่างโจทก์และจำเลย ภาพถัดไปครับ และภาพนี้ ปรากฏอยู่ในคำพิพากษานะครับ แต่ไม่มีใครตั้งคำถามอย่างที่คุณเอกราชนามโภคินคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์มีข้อสังเกตว่าต้องพิสูจน์ว่าภาพนี้ ตัดต่อหรือไม่ ถูกไหมครับและต้องพิสูจน์ไม่ใช่ด้วยความเห็น ต้องพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่านิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นเห็นด้วยไหมครับ ภาพถัดไปครับ เป็นภาพใต้สะพานซังฮีจากทุบโต๊ะข่าวสมัยเมื่อ3 ปีที่แล้วของรายการทางโทรทัศน์ของอมรินทร์ ผมย้อนกลับไปดูตอนนั้น ผมมองด้วยตานับคนบนเรือ ได้แค่5 คนเองครับ ถ้ามันมี5 คนในเวลา 22:11 น.
แล้วมันจะมีน้องแตงโมไปตกน้ำเวลา 22:34 น.ได้ยังไงจริงไหมครับ แต่ เราต้องพิสูจน์ในเรื่องนี้ด้วยการพิสูจน์ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ผลเป็นอย่างไรก็เป็นเช่นนั้นภาพถัดไปครับและถ้าพิสูจน์เฉพาะ2เรื่องเดียวนะครับเรื่องภาพเรื่องเดียวเนี่ยไม่ว่าภาพเวลา 21:56 น.หรือ 22:11 น.ถ้าพิสูจน์ว่าคุณแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือในเวลาทั้งสองนี้ก็แปลว่ามีปัญหาเกิดขึ้นที่ไม่ใช่คดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจริงไหมครับ เพราะมีการอำพรางเกิดขึ้นถึงมีการละเลยไม่สนใจว่ามีคนบนเรือครบหรือไม่จริงไหมครับ และเราอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ความจริงไหมครับ อยากรู้ความจริงก็ช่วยส่งเสียงปรบมือให้กรมสอบสวนคดีพิเศษไปพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ ภาพถัดไปครับ และสิ่งที่ไม่ได้กล่าวถึงคำพิพากษาที่เราสงสัยที่สุดคือแผลต้นขาขวาด้านในปรากฏในคำพิพากษาที่ยกฟ้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าคุณหมอนิติจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์พบว่าลักษณะใบพัดเรือ บาดแผลที่ควรจะอยู่ภายนอกกลับอยู่ภายในจึงไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือที่มีบาดแผลเดียวถ้ามีเกิดแผลด้านขวาถ้าเป็นใบพัดจริงต้องเกิดแผลด้านซ้ายด้วย และเป็นไปไม่ได้ที่ใบพัดจะก่อให้เกิดบาดแผลด้านนี้และเข่าขวาด้านหลังเป็นไขมันปลิ้นเหมือนมีรูออกมาจริงไหมครับ แล้วก็มาเกิดเป็นบ้างอีกตกลงใบพัดมันจะพัดยังไงกันแน่ครับ เราต้องพิสูจน์3 ปีที่ผ่านมาเขาขอภาพถ่ายต้นฉบับ ผลการโซน่าสแกนใต้น้ำอันนี้เพิ่งทำ แต่สิ่งที่ต้องการคือ บาดแผลจาก CT สแกนคอมพิวเตอร์ที่ต้องซูม ภาพถ่ายต้นฉบับที่ต้องซูม ยื่นคำร้องไปปรากฏว่าถูกปฏิเสธอ้างว่าต้นฉบับส่งศาลหมดแล้วไม่อยู่กับเจ้าตัว นี่แหละครับมันหมดข้ออ้างแล้วเพราะคำพิพากษาปรากฏแล้วหลังจากนี้จะหมดข้ออ้างและเราต้องได้หลักฐานนี้ครับ ภาพถัดไปครับ และรวมถึงใบหน้ากับลำตัวภาพถ่ายต้นฉบับเราจะดูว่ามีบันทึกไม่ปรากฏตามข้อความแต่ภาพถ่ายปรากฏหรือไม่ที่เราเห็นตอนนี้คือตาซ้ายถลนตาขวาปิดใบหน้าคล้ำลิ้นจุกปากในปากและหลอดลมมีโคลนในฟันมีผงสีดำแต่ลำตัวกลับไม่อืดบวมเทียบกับใบหน้าข้อสงสัยถูกทำร้ายหรือไม่ถูกกดคว่ำหน้าจมน้ำตื้นที่มีโคลนจนเสียชีวิตหรือไม่และ ภาพเหมือนใบไม้ติดแนบแผ่นหลังบางจุดมีใบไม้ตามโคลนอยู่ตามเสื้อผ้าเส้นผมหรือไม่และถ้าใช่เป็นการนอนหงายนานพอที่สมควรหรือไม่พอสมควรที่ทำให้ใบไม้ติดอยู่กับหลังแนบสนิทหรือไม่ต้องได้ภาพถ่ายและเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไม่มีการกล่าวถึงประเด็นนี้ในคำพิพากษาครับ มีแต่การอธิบายโดยข้อมูลจากกรมเจ้าท่าแทนที่จะเป็นหมอนิติเวชครับ ภาพถัดไปครับ และบาดแผลที่เป็นบ้างซึ่งมีระยะห่างผิดลักษณะของ ช่วงของใบพัดในการหมุนหนึ่งรอบ และเกิดเป็นลักษณะ ตรงกันข้ามกันไม่ใช่ทิศทางเดียวกันย่อมไม่ใช่ลักษณะของใบพัดเดียว ถ้าจริงก็ต้องเห็นภาพ เรา ไม่สามารถ ที่จะได้ภาพเหล่านี้ก่อนหน้านี้ได้ แต่เมื่อคำพิพากษาจบเราต้องขอได้และหมดข้ออ้างแล้วและเราจะรู้ความจริงกันครับ ภาพถัดไปครับ และสุดท้ายก็คือคำพิพากษาหมายเลขดำที่ยกฟ้องคุณอัจฉริยะพูดถึงจุดพบศพอยู่ทางทิศเหนือห่างจากจุดที่อ้างว่าตกน้ำตามคำพิพากษานั้นเป็นการพบศพโดยธรรมชาติหรือมีการปล่อยศพหรือไม่และโดยใครหรือไม่เป็นฆาตกรรมอำพรางหรือไม่เรื่องนี้ ผมคิดว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังเดินหน้าพิสูจน์เรื่องนี้โดยการลงพื้นที่จริงอีกหนึ่งครั้งและผมจะไปด้วยครับ ภาพถัดไปครับ และโชคดีมากมีคนหนึ่งเป็นคนถ่ายภาพนี้แหละครับภาพศพคุณแตงโมเราจึงรู้ตำแหน่ง เรือเสี่ยสมพงษ์ครับ และทำให้เรารู้ว่าศพคุณแตงโมไม่ได้ลอยมาจากไกลๆครับ อยู่ใกล้ๆท่าพิบูลแถวนั้นแต่ไม่มีใครเห็นเห็นครั้งเดียวหลังจากเรือเสี่ยสมพงษ์ตวัดหันหน้ากลับมายังท่าพิบูลไม่มีใครเห็นข้างหลังว่าทำอะไรโผล่มาอีกทีศพติดท้ายเรือครับ เราจะพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้กัน ภาพถัดไปครับ ดังนั้นกรมสอบสวนคดีพิเศษจะประชุมกันวันอังคารนี้ และหนึ่งในหัวข้อคือติดตามผลการพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรีและอาจจะขอการขยายระยะเวลาในการสืบสวนให้เวลาเขาหน่อยได้ไหมครับเขาขอเอกสารยังไม่ได้ก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้สนใจนะครับใครจะดูแคลนว่าทำอะไรใครไม่ได้เพราะผมรู้ว่าผมต้องการแสวงหาความจริงจะนานเท่าไหร่ก็จะสู้ให้ในเรื่องนี้ครับ แต่ถ้ามันจะนานหน่อยขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่าเราต้องการความรัดกุมแน่ชัดถูกต้องเท่านั้นดีกว่าไปแพ้ในศาลในกรณีที่เราทำคดีไม่ดีถูกต้องใช่ไหมครับ